สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งานวันที่ใน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะ นำเสนอเทคนิคในการคำนวณว่าวันที่ที่เราระบุนะครับเป็นวันที่ลำดับที่เท่าไหร่ของปี รวมถึงวิธีการคำนวณว่ายังเหลือกี่วันจะสิ้นปี แล้วก็คำนวณว่า หากเราต้องการทราบว่าวันที่อันดับที่สมมตินะครับอันดับที่ 99 ของปีเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ เราจะคำนวณหาได้ยังไง มาลองดูตัวอย่างแรกนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะทราบว่าวันที่ที่ตรง C3 ตรงนี้นะครับ 14 กุมภาพันธ์ปี 2015 เนี่ยเป็นวันอันดับที่เท่าไหร่ของปี นะฮะเราก็คำนวณได้นะครับ แบบคิดในใจก็ได้เราก็รู้ว่าเดือนมกรามี 31 วัน บวกกับอีก 14 วันก็จะเป็น 45 นะฮะอันนี้คือ ตรง C4 เป็นคำตอบนะครับ ลองมาดูสูตรนะครับว่าสูตรตัวนี้เขียนยังไงนะครับ ตรงนี้ผมกดฟังก์ชัน key F2 เข้ามาสูตรก็คือเป็นตัว C3 ก็คือวันที่ตัวนี้นะครับ ลบกับวันแรกของปีนะครับ สูตรตัวนี้นะครับก็คือสูตรตัวเดทเนี่ยผ่านค่าปีเดือนวันเข้าไปเพราะฉะนั้นตัวปีผมก็เอา year ของ C3 ก็คือ 2015 แล้วก็ 1 ตัวแรกตัวนี้ก็คือเดือน 1 แล้วก็วันที่ 1 เพราะฉะนั้นก็เอาวันที่ 14 กุมภาลบวันที่ 1 มกราแล้วก็บวกด้วย 1 ก็จะได้เป็น day of year ออกมา นั่นเองนะครับ ถ้าจะทดสอบง่ายๆนะครับ เราก็ใส่วันที่ 1 เดือน 1 เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ได้เป็น 1 หรือว่าวันที่ 31 นะครับ ก็เป็นวันที่ 365 แบบนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วที่วันที่ 5 เดือน 1 ตัวนี้นะครับ ตัว Days left ก็คือจะเป็นการหาว่าวันที่ที่ระบุไว้ใน C3 นะครับยังเหลือกี่วันถึงจะสิ้นปีนะครับ สูตรก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็สร้างวันสิ้นปีขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็เป็น year ของ C3 แล้วก็เอาวันที่ 31 ธันวา แล้วก็มาลบออกจากวันนั้น ผมก็จะได้ ว่าเหลืออีกกี่วันนะครับ ถ้าจะเทสง่ายๆนะครับ ก็เอาวันที่ 30 ธันวาแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะเหลือ 1 วัน นะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ตรงนี้ยังมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Week number นะครับ จะหาได้ว่าตัว วันที่ระบุใน C3 เนี่ยตรงกับสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของปีนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นสัปดาห์ที่ 14 ของปีคราวนี้มาดูอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นการคำนวณกลับหลังกัน ก็คือหากผมต้องการทราบว่าวันที่ 99 ของปีนะครับ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ วันอันดับที่ 99 เนี่ย ผมก็ใช้สูตรนี้นะครับ ดูใน C10 ผมก็เอาวันที่ 1 นะครับของปีที่ระบุตัวนี้ฟังก์ชัน date ตัวนี้ก็คือ ผ่านค่าปีก็คือ 2015 ตรงนี้เข้าไป แล้วก็วันที่ 1 เดือน 1 แล้วก็บวกด้วยตัว 99 ที่อยู่ใน C9 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลบออก 1 ผมก็จะได้ว่าวันที่ อย่างเช่นอันนี้นะครับ วันที่ 9 เมษายนนะครับ จะเป็นวันอันดับที่ 99 นะฮะ สมมุติผมเชื่อเรื่องโชคลางนะครับ ผมจะย้ายบ้านเนี่ย ผมบอกว่าเอาวันที่ 199 ของปี ก็คือตรงกับวันที่ 18 นะครับ กรกฎาคมแบบนี้เป็นต้นเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการคำนวณหาวันที่นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ